I don't care what's wrong alright ใส่ลงแข่งเลยนะใส่ลงแข่งไม่ได้ค่ะมันเป็นเหมือนรองเท้าเดินเล่น มันเป็นคล้ายๆ NB 530ไหมคะ สีอะไรหนูมีเป็น ที่หนูมีตอนนี้ที่เกาหลีหนูมีเป็นสีครีมค่ะ ที่ใส่ไปทานข้าววันนั้นถ้าใครเห็นในคลิปวิดีโอใน TikTok ก็น่าจะเห็นนะคะ สวย งี้เลย อยากเห็นไหมคะหนูจะไปมาโชว์ให้ เห็นดาอินไปกดไลค์ภาพรองเท้าด้วยตามส่องขนาดนั้นเลย <laughs> สวย สวยสวยใช่ไหมมัม นี่ถามมัมเลยค่ะเพราะว่ามัม เห็นหนูใส่ของจริงงี้ Thank you for หูฟังค่ะ หน่วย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  อวดหน่อย
미소가 막 번지게 돼. 부디 날 숨 좀 쉬게 해줘. Please don't make me a fool. 날 떨리게 해. 눈앞이 전부 깜깜해. 불을 밝혀줘 just like
ตอนนี้หนูไม่มีรองเท้าค่ะเพราะว่า
온종일 나의 생각 속에 너로 가득 차 just like this.
ตอนนี้หนูอยู่ที่เกาหลี
내 심장엔 봄바람이 밤밤 사랑을 던진다. 네 맘에 터져라.
You're my love เลย that much you feel me now I want you baby.
Ooh, you make me crazy now. 내 심장엔 봄바람이 밤밤 사랑을 던진다.
บูมบาดาบีบามบามอะไรไม่รู้เต้นไม่เป็นนะคะ เอาคู่ที่ใส่วันนั้นมาอวดหน่อย ขายของแล้วหนึ่ง ทำชาเย็นได้ยัง จริงๆหนูมีชาเย็นนะคะแต่ว่าทำแล้วมัน ไม่มัน พอผสมแล้วมันจืดไปหน่อย Thank you for donut นะคะ หน่วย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  Boom ba da be bam bam. I want Baby, oh, you make me crazy now.
내 심장은
Boom, ba da bee bam bam.
사랑을 던진다. 네 맘에 터져라. You're my love. 눈을 맞춰 feel me now.
I want you, baby.
오늘만큼은 나에게 달려와.
Love me now. Ah, I wanna know what you do.
아무리 애를 써도
알 수 없 네
없 복잡한 내 맘들도 솔직한 맘으로 널 향해 나를 더
อุ๊ย เพื่อนส่งหูฟังเพื่อนสายเปย์เวอร์
내 심장에
วันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้ตื่นมาซ้อมค่ะ ซ้อมเสร็จ กินข้าว อาบน้ำ นอน โพกัง ซ้อม กายภาพ จบ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> Then I met you feel me now. I want you baby oh. คนดูเยอะเลยอะกินข้าวครบสามมื้อไหมคะ พอดีตื่นสายนิดหน่อยค่ะไม่ได้กินข้าวเช้า กิน เมื่อเช้ากินไข่ต้มแล้วก็กาแฟ
다시 뜬 햇빛
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคอกี้ค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยจ้ารังนี้
정이 뭔지 혹시 여기도 꿈속인 건지 꿈은 사랑의 푸른 신기
ขอให้ได้double แชมป์นะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าจำกัดคอมเมนต์ได้ไหมคะว่าแบบ อย่าคอมเมนต์ซ้ำอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ มีแพนด้าน่ารักจังไม่เคยเห็นเลย
바다가 들려 건너서 숲을 너머로 선명해지는 그곳으로 가.
Take my hands love Yeah, I got cause my euphoria. TikTok จำกัดให้เองค่ะ จริงเหรอ Euphoria. Take my hands love. เอ๊ะ Yeah, the girls of my euphoria. ขอบคุณหัวใจค่ะ อุ๊ย
Close the door now.
When I'm with you, I'm in utopia.
กลับไทยวันไหนครับเนี่ย ไม่บอกค่ะ ความลับ ความลับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Dash เหรอ น้องเป็นอาร์มี่เหรอคะอ๋อหนูชอบฟังเพลงเกือบหมดเลย ฟังได้เกือบหมดเลย Yeah,
Euphoria. Take my hand,
Condition เป็นยังไงบ้างครับ Good.
갈라진대도 그녀가 이 세계를 흔들어도 잡은 손 절대 놓지 말아줘.
ตอนนี้พูดได้กี่ภาษาคะ พูดได้ภาษาไทยค่ะ ต้องใช้ชาไทย2ช้อนโต๊ะแช่น้ำร้อน2ร้อนนมข้นหวาน นมข้นจืด นมข้นหวาน นมข้นหวานคือ อ๋อ นมข้นจืดไม่มี มีแต่นมจืดธรรมดา Yeah.
Euphoria, euphoria. Take my hands now. You are the
ตอนแข่งตบได้แต้มเปิดเพลง Power EXO บ่อยมาก ใช่ค่ะ หนูเลือกเองเหมือนเห็นพี่ประวานหรือเปล่า พี่วาน
Close the door now. When I'm with you, I'm in utopia.
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะวันนี้ซ้อมไหม
If you really, really love me 말해줘. 나 없이
하루도 버틸 수 없다고 really. ขอบคุณของที่ค่ะชอบที่ใส่ตูดนั่นแหละพี่หวานไม่คุยด้วยฮะจริงเหรอ
No matter what, I'm gonna make my own decisions. I'm talking you, you wanted to. 예쁘고 착한 내가 어떻게 변할지 monster. Remember me, sting like a bee. 굶주린 사자 같은 personality.
네 맘 빼고 다른 것은 원하지 않아. I will never do you wrong. You regret it when I'm gone. 좀 더 강하게 더
วันนี้หนาวไหมคะ วันนี้แดดออกค่ะ แต่ว่ามีลมหนาวหนาวนิดหน่อย อากาศเย็นๆ คิดถึงอาหารเมืองไทยไหม คิดถึงอากาศเมืองไทยไหม น่ากลัว คิดถึงอาหารไทยมากกว่า เพราะว่าแชร์เต็ม IG เลย หนูจะหัดทำปูผัดผงกะหรี่ ขอบคุณค่ะคอกกี้ใส่ตึก ไปสนามบอลไหมคะ ไม่ได้ไปค่ะ ซ้อม วันนี้ฝนตกที่ไทยน้ำท่วม ทำกะเพราให้กินหน่อย บินมาเกาหลีเลยค่ะ หนูจะทำให้กิน คิดถึงจุง วันนี้หนูชงกาแฟกินด้วย ใส่นมโอ๊ต อร่อยมาก <gasps> ขอบพระคุณค่ะ โอ้ my god ต้องมีไลฟ์ทำอาหารสักวัน จริงๆอ่ะ นี่ช่องรายการทำอาหารหรือเปล่าคะ คิดอยู่เหมือนกันค่ะ มีไลฟ์มีคลิปทำอาหารด้วยค่ะ แต่ว่าจะออกเมื่อไหร่ไม่รู้ ทุกคนรอติดตามนะคะ
I say fuck it when I feel it. 'Cause no one keeping tally. I do what I want with who I like. I ain't gon'
อยากฟังเพลงอะไรกันกันทุกคน
I'll be getting
Am I
Don't apologize for my
be
If you're offended, I
มีแข่งที่ไหนอีกคะ เอ้ยขอบคุณค่ะ มีไอศครีมกับน้อง น้องคอกี้อีกแล้ว ที่ไปถ่ายกับโมเมไม่ออกเลยนั่นแหละค่ะ ได้โปรดใจเย็นๆนะคะใจเย็นไม่งั้นหนูจะไปแล้วดีกว่า เวรกรรม <laughs> เป็นรักสุดๆเออขอบคุณค่ะพี่วานมาใช่พี่วานแข่งวันที่28ค่ะ คือว่าที่พรุ่งนี้ Pink Spider กับ Red Spark เขาจะเริ่มแข่งกันแล้ววันที่22พรุ่งนี้เอาไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้20อยู่ พรุ่งนี้21อยู่ วันที่22แต่ว่าทีมหนูแข่งวันที่28นะคะ28 3028ใครว่างมาเชียร์ด้วยนะคะ
때론 풀려 나의 다리 but I keep it Get set go come and see me I'm the fearless 나의 발걸음은 매 순간의 story 이건 my way
มีแผนกลับไทยวันไหนคะ ยังไม่รู้เลยค่ะ หนูยังแข่งไม่เสร็จ
I've been trying so long to show you, show you, show you. 다친대도 길을 걸어 kiss kiss 쉽지 않음 내가 쉽게
กับข้าวโซเจงอร่อยไหมคะ <gasps> ทุกคนรู้ได้ยังไงอ่ะไม่ใช่ทุกคนมีคนรู้ได้ยังไงอ่ะสู้เขานะคะนะคะเอ้ I love you like that.
I can't write one song that's not about you. Can't drink without thinking about you.
Thinking about you,
Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you?
too late to fucking have you.
I'm not sure
รู้สึกว่าขาวขึ้นไหมคะเพราะว่าไม่ได้เจอแดดเลยค่ะ ที่นี่ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่
It doesn't matter 'cause I'm so
พรุ่งนี้บอลไทยกับเกาหลี มีคนชวนไปดูอยู่นะคะ แต่ว่าที่ไหนไม่รู้
I'm good at
พักผ่อนดีกว่าค่ะทุกคน
I know that you're the
เป็นกำลังใจให้
missing. You
ห่างๆ
that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you. I can't write one song that's not about you. Can't drink without
Thinking about you.
Is it too late to tell you that everything means nothing if I
ขาวขึ้นจริงค่ะ
can't write one song that's not about you.
ช่วงหนาวๆมันไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ค่ะแบบยิ่งช่วงปลายปีอะไรเงี้ยยิ่งช่วงต้นปีด้วยก่อนหน้านี้แบบมีหิมะด้วย ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยหนาว
I'm so sorry that my timing's off, but I can't move on if we're still gonna talk. Is it
ทำจมูกก่อนกลับไทยไหมน่าสิคะคิดอยู่เหมือนกัน
want all of you, all the strings attached. Oh,
I'm gonna
keeping my distance. I know that you're the feeling I'm missing. You know that I hate to admit it, but everything means nothing if I can't have you.
เชียงรายฝนตก
One song that's not about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to tell you that
หนูไม่ได้เป็นผู้ชายนะคะ ถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูจะเล่นวอลเลย์บอลหญิงได้ยังไงคะ
One song that's not about you. Can't drink without
สรุปได้กันคิ้วไหมคะเอ้าเมื่อก่อนหน้านี้มีคนถามว่าหนูกันคิ้วไหมเหรอคะ
tell you that everything means nothing if I can't have
คิ้วหนูมันแปลกๆเหรอคะ
Trying to move on, forget you, but I hold on.
เอ็นดูการตอบคำถาม
Everything means nothing, babe. I'm trying to move on, forget you, but I
สวัสดีค่ะ จากทีมงานโซเจงเจอกันวันชิง อย่าลืมห่อปูผัดผงกะหรี่มาให้หนูด้วยนะ
about you. Can't drink without thinking about you. Is it too late to
ถ้าสมมติว่าหนูอยากจะไปกินปูผัดผงกะหรี่จะมีปูทำให้หนูกินไหมอะคะ
Can't write one song that's not about you. Can't drink
Without About you to me to tell you that คอมเมนต์เยอะมากจังอ่านไม่ทันแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเผื่อพี่เขาตอบมา ได้เลยค่ะเย้ เย้ เย้ มีค่ะโอเค เดี๋ยวหนูหาวันว่างก่อนหนูจะแอบไป
ค่ำคืนนี้มันหนาวเหลือเกินต้องการให้ใครสักคนมากอดไว้ Girl, I'm so lonely. Baby girl, so let me touch on your body.
I love you like that.
Just you and me, we both
เออไม่เอาไม่เอา Twinkle twinkle little star แป๊บนึงนะคะทุกคน ฮะ จะไปฟ้องโค้ชจะไปฟ้องโค้ชว่าหนูจะแอบหนีไปกินข้าวเหรอคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูขอเปิดเพลงก่อนมันเงียบ Circle บางคนสวยจังอาย เฮ้ ม่วนจอยสูตรเขื่อนแม่สวย หนูยังไม่เคยไปเลย
สองได้กินข้าวคั่วหัวหอมลมพัดตองลองมาแต่ใส
อ
จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น
ืม งานแต่ง
งานแต่ง สงสิมีก้อยสิ้นซอยจุเหล่าขาวล้อยามแลงมันคือสิมีแหงคันใดจาก
เลิกกินขนมปลายังคะหนูเลิกกินหนูไม่ค่อยได้กินขนมปลาแล้วแต่ว่าหนูชอบกินโอมุกมก
เอา ยางลัดถุงมหากรรมฝากหน้าคอย พุ่นละเด้อแม้นงานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญ
หนูแบบอยากกินออมุกทุกวันเลยอ่ะทำไงด
แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบ้านีใดคือเป็น ผู้สาวเฮา
เหงา
เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ยลี่ให้อยู่ข้างลาหัวเฮือนงานผู้เขาก็เอิ้นขวัญ
เบาได้เบา อะไรเหรอคะ
เปิดเพลงเสียงดัง
ต้องไปทำงานแล้ว โอเคค่ะ งั้นหนูไปดีกว่า รู้สึกว่าเบลอๆแล้ว เหมือน คน เหมือนคนนี้ตอบ เหมือนคนนี้ถามแล้วหนูตอบอีกคนนึงหนูงง
บักคน เอา ยาปาปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะ
กับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาเส้นเรา
บักคนสัวจังอาย
ให้จบเพลงก่อนค่ะโอเคค่ะ จบเพลงก่อน
ตาบอดบ่วงมา เอา
ก็เป็นขี้ข้าเขา เราเซ็นเขาไว้บ่ทันใจ ไหนคะ TikTok ไม่เห็นจำกัดให้เราเลย ช่องพี่หมดเลยจนถึงสุดคิด ตอนที่ทำช่องแรก ช่องอะไรเหรอคะ เนี่ย งงอ่ะ
บักคนสัวจังอาย
มันเอาเราอย่ามาปิ้งเป็น ไง
มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาแสนเรา บักคนสัว
ตอบถาม
อาย
ตอบผิด
ผู้ใด
อะไรนะ เดี๋ยว
ตาบอดบ่วงมา
เนี่ย พออ่านปุ๊บมันขึ้นไปเลยอ่ะ
เอา กา ค่าเขาเราเส้นเขาไว้บ่
เอาไหมเอาไหม
ใจ บักคนสัวจัง
บอบอบล็อกหมดนะอุ้ยจริงเหรอคะ
อาย เรายาปาปิ้งเป็น ไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาแสนเราบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดบ่วงมา เอา ก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ
ไปดีกว่าค่ะทุกคน Good night บายบาย ไปแล้วค่ะ เพราะว่า หมุนเหรอ <laughs> Good night เมื่อคืนทำไมไม่เข้าไลฟ์บอบอล่ะ เพราะว่าหนูไม่เห็นค่ะ ใช่จ้า บายบายทุกคนไปแล้ว Good night.